สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะ พี่ป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมสุรพงษ์นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเดือนแล้วเนาะ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับผม นี่นะครับ มาเห็นของดีนะครับผม ก็เป็นเห็ดนะครับผม เห็ดใหญ่ครับ เห็ดตีนช้างครับผม แถวบ้านก็เรียกเห็ดตีนแฮดนะครับ ไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับ แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าเห็ดตีนแฮดนะครับผม นี่นะครับ ดอกใหญ่มากนะครับผม อยู่กับบันคันดินนะครับผม บริเวณแถวนี้ก็จะมีเยอะอยู่นะครับผม ทุกๆปีก็จะมาหาเก็บบริเวณนี้นะครับ เป็นเห็ดใหญ่นะครับผม เห็ดใหญ่มากๆเลยนะครับ เห็ดตีนช้าง เห็ดตีนแฮดเนาะ นี่นะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะมีอีกดอกนึงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ก็เห็นมันดอกใหญ่ดีนะครับ ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม นี่นะครับ มันอยู่ตรงสันผาเลยนะครับผม เดินยากมากเลยนะครับ สูงด้วย เนี่ยครับผม ดอกใหญ่มากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้มันก็ยังพอกินได้อยู่นะครับผม เนี่ยครับ มันยังไม่แก่มากเนาะ เนี่ยครับ ดอกใหญ่มากๆเลยครับ ดอกเดียวคุ้มเลยนะครับผม กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แบ่งพี่แบ่งน้อง แกงได้หลายหม้อครับผม ถ้าคนเข้าใจทำกินนะเนาะ นี่นะครับ กินได้นะครับ เห็ดอันนี้ เขาเรียกว่าเห็ดตีนแฮดเนาะ แต่บ้านผมก็จะเรียกเห็ดตีนแฮดนะครับ ดอกใหญ่ครับ บริเวณนี้ก็จะมีขึ้นเยอะเลยนะครับ ทุกปีนะครับผม แต่อันเนี้ยครับ รอยเขาตักดินไปแล้วนะครับผม เชื้อมันเลยกระจายไปอยู่ทั่วแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าอยู่ไปตรงไหนบ้างนะครับผม แต่ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีเชื้อมันอยู่เนาะ มันก็เลยขึ้นที่เก่าครับ ตอนแรกมันก็จะมีหน้าดินนะครับ หน้าดินเต็มเลยครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วเห็ดมันก็จะขึ้นของมันทุกปีเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาได้ทำลายหน้าดินตรงนี้ไปนะครับผม เชื้อเห็ดมันก็เลยไปอยู่ที่อื่นเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะกระจายไปอยู่หลายๆที่นะครับผม ถ้าอยากได้เยอะก็ต้องหาเพิ่มนะครับ แต่ผมดูแล้วในส่วนนี้ก็โอ้โห เยอะแยะแล้วครับผม ก็จะเอาแค่ตรงนี้พอเลยนะครับ ที่เดียว ไม่ต้องไปหาเพิ่มเนาะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วครับผม โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็เอาเห็ดมาให้ดูนี่นะครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก็ไม่ได้ ลงคลิปมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ผมทุกคนด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ มีแต่เวลาทำงานครับผมวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเนาะก็ไม่รู้จะ ทำคลิป อะไรมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับช่วงนี้ คลิปที่ผมทำก็จะเป็นสไตล์ DIY ก็หากินแบบพื้นบ้านทั่วไปเนาะเป็นวิถีอีสานเป็นวิถีบ้านเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปให้ดู ให้รับชมกันเนาะแต่ช่วงนี้มันก็ไม่มีนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย เพื่อนๆและ FC ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมนี่นะครับ มาถ่ายให้ดูกันเนาะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยกินนะครับ นี่นะครับผม ดูความสวยงดงามของธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ก็ทำได้หลากหลายเมนูครับผมจะต้มจิ้มพริกจะยำจะอะไรก็ได้นะครับเห็ดอันนี้ กินก็ คล้ายๆกับเห็ดฟางก็เหมือนนะครับผมนุ่มๆรสชาติก็หอมนะครับ ก็อร่อยดีนะครับผมรสชาติทำได้หลากหลายเมนูเนาะแล้วแต่เพื่อนๆและ FC จะทำกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่มากครับ ปุ่มนี้ก็น่าจะอยู่3โล4โลเลยนะครับผม ดอกใหญ่ดอกขาวครับผมยังพอใช้ได้อยู่ครับ บางดอกก็แก่แล้วก็ตัดออกแล้วก็ปอกลอกเอาเนาะ ในส่วนก้านในส่วนดอกมันก็ยังพอใช้ได้อยู่ นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ เด็ดออกมาจากพื้นที่ที่เขาอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยครับ อยู่กันเป็นกลุ่มๆหลายๆดอกแบบนี้เลยนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับผม ในส่วนนี้แล้วเราก็ไปลอกเอาเนาะ ไปทำความสะอาดเอานะครับผม ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมยังอ่อนอยู่นะครับ ส่วนดอกนี้ยังอ่อนมากๆเลยนะครับผมอ่อนมากเนาะ นะครับ ถ้าได้ขนาดนี้ก็กำลังดีนะครับผมอ่อน ทำกินอร่อยครับแบบนี้ ดอกสวยๆเลยครับแบบนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆหรือ FC เคยกินกันหรือเปล่าครับ นี่นะครับผม เห็ดใหญ่นะครับเห็ดตีนช้างเห็ดตีนแฮดนะครับผม มันก็หลากหลายพื้นที่เนาะ เรียกไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมลักษณะดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นึ่งจิ้มน้ำพริกต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ ผัดใส่หมูใส่ไก่แกงอะไรก็ได้เหมือนกันหมดครับผม ทำเมนูแบบเผ็ดทั่วไปเลยนะครับ จะอ่อมจะซุปจะอะไรก็ได้นะครับ ทำได้หมดนะครับผม นี่นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ผมคันบันที่ผมเห็นเห็ดนะครับ นี่นะครับ ตรงเนี้ย ที่มันอยู่นะครับ ผม ถ้าในคันบันนะครับ ส่วนนี้นะครับ ผมถ้าเขาไม่ขุดออกไปนะมันก็จะมีเห็ด อยู่เป็นจุดๆจุดๆเลยนะครับ ผมอยู่ทั่วไปมันจะขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับ บริเวณส่วนไหนที่มันเคยขึ้นมันก็จะขึ้นอยู่มันทุกปีนะครับ ผม แต่ปีนี้เขาได้ขุดคันบันออกไปแล้วเนาะมันก็เลยไม่มีนะครับ หน้าเชื้อเห็ดมันก็เลยสลายไปอยู่ตรงที่อื่นเนาะเนี่ยครับ วันนี้ก็ถือเป็นความโชคดีของผมนะครับ ผมที่ได้มาเจอนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันดอกใหญ่เนาะผมมองมาแต่ไกลมันเห็นขาวๆอยู่นะครับ ผมเลยเข้ามาดู ก็เลยเจอเห็ดนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ